ไร จนได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้ ตนเลยรีบมุ่งหน้าไปดู ซึ่งก็พบกับห้องที่เละเทะไปหมดกับสภาพผู้หญิงที่โดนทำร้าย เซนิสึจึงได้เข้าไปปลอบ แต่ทว่าก็มีหญิงสาวอีกคนเข้ามาด้านหลังของเซนิสึ เซนิสึรู้ได้ทันทีว่าผู้หญิงคนนี้คืออสูรไม่ผิดแน่ๆ ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็คือวาราบิฮิเมะ วาราบิฮิเมะที่เห็นเซนิสึก็ต่อว่าว่าแกนี่มันขี้เหร่จริงๆ สีผมนั่นอยากเด่นนักหรือไง และก็รังแกเด็กผู้หญิงด้วยการดึงหูทำให้เซนิสึนั้นทนไม่ได้จึงได้เข้าไปห้ามครับ หลังจากที่เซนิสึเข้าไปห้ามวาราบิฮิเมะนั้น เหตุการณ์จะย้อนกลับไปสองวันก่อนที่พวกทันจิโร่จะมาถึงครับ ณ เวลากลางดึก นายหญิงเข้ามาเตือนวาราบิฮิเมะว่าให้ทำตัวดีๆ เลิกรังแกคนอื่นได้แล้ว แต่ว่าวาราบิฮิเมะก็ไม่ฟัง แถมยังบอกว่า เพราะใครถึงทำให้มีเงินจนร้านใหญ่โตได้ขนาดนี้ นายหญิงที่สงสัยวาราบิฮิเมะจึงเล่าเรื่องตอนเด็กๆ ให้ฟังว่าเคยได้ยินจากคุณยายร้านน้ำชา ถึงแกจะหลงไปบ้าง แต่แกเล่าเรื่องโออิรันคนหนึ่งเป็นคนที่สวยมากๆ แต่ก็มีนิสัยร้ายกาจมากเช่นกัน ตอนคุณยายยังเด็กและเข้าวัยกลางคน แกเคยเห็นโออิรันคนนั้น โออิรันคนนั้นชอบตั้งชื่อตนโดยใช้คำว่าฮิเมะที่แปลว่าเจ้าหญิงเอามากๆ พอมีเรื่องที่ไม่ชอบใจ ก็จะเอียงหัว เหลือบตา มองบนจ้องเขม็งกลับ เป็นสิ่งที่ทำจนติดเป็นนิสัย เธอเป็นใครกันแน่ หรือว่าเธอจะไม่ใช่มนุษย์ ยังไม่ทันที่นายหญิงจะพูดจบ ก็ถูกอสูรพาลอยขึ้นมาบนฟ้าแล้ว ซึ่งชื่อของอสูรตนนี้ก็คือ ดาคิครับ ดาคิบอกกับนายหญิงว่าตนนั้นจะไม่กินคนแก่จึงปล่อยให้หล่นลงไปตายครับ จากนั้นดาคิก็พบเข้ากับมูซัน ซึ่งมูซันเองก็มากล่าวชมและมาเตือนว่าอย่าประมาทล่ะ พร้อมกับบอกว่าข้าคาดหวังในตัวเจ้าอยู่นะ ดาคิ เจ้างดงามยิ่งกว่าใครและยังแข็งแกร่ง จัดการเสาหลักได้เจ็ดคน จากนี้จงแข็งแกร่งและโหดเหี้ยมให้มากขึ้น มากขึ้น และเป็นอสูรที่มีความพิเศษซะ ตัดกลับไปที่ปัจจุบันเซนิสึที่เข้าไปห้ามก็ถูกตบกระเด็นลอยละล่องเลยครับ จากนั้นเจ้าของร้านก็มาขอร้องโออิรันให้ยกโทษให้ด้วย แต่ว่าทางโออิรันนั้นก็บอกว่าตนนั้นเป็นคนที่ผิดเอง ช่วงนี้มีเรื่องน่าโมโหเยอะไปหน่อย ดูท่าข้าจะทำให้เด็กใหม่ ขวัญกระเจิงเสียแล้ว วาราบิฮิเมะที่ตบเซนิสึไปนั้นก็รับรู้ได้ทันทีว่าเด็กนั่น